โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็กดได้แล้วที่ปุ่มนี้ ปุ่ม ก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ กดเลย ปั๊บ โอเค แล้วก็กดไลค์ผมด้วยละสวัสดีครับ อ่ากราบสวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม Minecraft อี พี ที่ห้ากันแล้วนะครับ ผมมีเรื่องเล่าจะบอกครับ มี อันนี้เป็นนิทานมี มันมีคนที่เล่น Minecraft คนหนึ่งครับ เขาอยากเป็นใหญ่ในเกม Minecraft เขาเลยขุดเหมืองพี่ที่จะเอาลาวามาสร้างประตูนรก แต่เขาดันกลับโดนลาวาท่วมตายในนั้น ระหว่างเดินทางเขาได้เจอเพชรหลายก้อน เจอ redstone หลายผง เขาได้ตายของเขาตายในนั้น เจ้า คนนั้นก็คือผมนั่นแหละครับ ผมก็เลยไปทานทำการขุดมาใหม่ครับ ก็ได้เพชรมา อันนี้ อันนี้เราได้มาจากการฆ่าสตาร์แมนนะครับ ก็เราได้อันนี้มาด้วยนี่ นี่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 ครับ diamond แปดอัน แล้วก็บอลาฟาผมทำขึ้นมานะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยครับ นี่พาไปดูพาไปดู จะเดิน แต่ในการที่ขุด ในการที่จะขุด obsidian obsidian เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ obsidian เหรอ อะไรไม่รู้เลยแบบ obsidian เออ เราต้องใช้ diamond ใช้ obsidian เปล่าวะ ใช่ เราใช้ diamond นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้อง craft ไม้ craft ไม้ครับ โอเค diamond นี่ ผมจะเก็บของที่ไม่จำเป็นเข้าไปก่อนนะครับ เฮ้ย อันนี้ เอาเก็บมาหน่อย อันนี้เก็บมา นี่ เราก็เก็บพวกอะไรไว้ในนี้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรประมาณนี้ครับ อ่ะ ไปเลยครับ ไป วิ่งวิ่งวิ่ง นี่มาแล้วพระเอกครับ พระเอกของเรา สเตฟานพระเอกไทย มาครับ one two three ว้าวว้าวไปครับขุดครับ โอเคครับ วางน้ำ อย่างนี้เร็วกว่ามั้ง อือหือ บับ ได้หนึ่งอันครับ วางตรงนี้ มันเกิดการบั๊กว่าเครื่องผมอะไม่ไงไม่รู้ โอเคครับ อืม เอาเอามันต้องใช้กี่อันนะครับ ไม่รู้สิ มันดูสเตฟานโอเคครับ เราเอาซักไปประมาณเดี๋ยวผมคำนวณแป๊บนะ เอิ่ม ก็ เดี๋ยวคำนวณไม่ถูก ใช้ประมาณเอาไปประมาณสิบอันก็พอละ อือหือจะถึงสิบอันไหมเนี่ย โอเคครับ โอเคครับ ก็น่าจะถึงแล้วละมั้ง น่าจะถึงสิบอันนะครับ บุ๊บ เก้าครับ อันที่เก้าครับ เก้า ฟึบ เก้าแล้วครับ สิบ สิบครับ อันที่สิบครับ ทุ่ม เรียบร้อยครับ อันนี้ไปสี่อันครับ ไปกันเลยครับ ไปสร้างกันเลย อืม เราสร้างตรงไหนดีนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว เฮ้ย เอาผิดเฮ้ย ต้องใช้นี้ครับ นี่ดิน นี่ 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 พอดีครับ สิ่งต่อไปที่เราต้องมีคือไฟแช็กนะครับ อ่า ก็คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ ไฟแช็ก อืม เดี๋ยวเก็บถ่านไว้ก่อน เก็บถ่านไว้ก่อนนะครับ ก็ เสียงอาจจะเบาหน่อยก็ เร่งเสียงก็ว่า ก็เออเพิ่มเสียงได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เพราะว่า เดี๋ยวครับ one two three go อือหือ เสร็จแล้วครับ ประตูนรกของเรา เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปนอนก่อนนะครับ อืม เก็บของก่อน อืม อ้าว โอเคครับ เดี๋ยว part นะ เอ้ย part นี้แหละ ลุยแม่งเลย ลุยตะเวนนรก จะไปดูครับ คนทำชั่วเขาติดนรกกลายเป็นหมูในนรกนะครับ ไปครับ ชึบ เอ้ย เอาตกชิปอด ไปครับ ไปครับ อืมไปครับ ไปครับ อ่า อุชมมาแล้ว มาแล้ว ตุบ โอ้ my god holy fuck ดับไฟ โอ้โห ดูสิครับ ไม่พระเจ้า เดี๋ยวเรา เราจะเอาอันนี้ไปนะครับ ไม่รู้เอาไปทำไมเอาไปก่อน โอ้ ตรงนั้นเต็มเลยครับ อืม อืม อือหือ สุดยอดครับ อือหือ พระเจ้า แดดออกให้ตายเหอะซะแล้ว อือหือ ให้ตาย อืม พระเจ้า ทำอะไรได้ครับท่านผู้ชม นี่ทำเป็นบล็อกกลับได้ โอ้ my god เดี๋ยวเราเดินสำรวจหน่อยนะครับ ว่ามันมีปราสาทหรือเปล่า โอ้ ตกไปมีนะเนี่ย อืม อืม โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับดีกว่า มันก็ไม่มีอะไรมากนี่หว่า เออ ผมเล่นในโหมดปลอดภัยอยู่นะครับ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรกันนะ โอ้ย โอ้ย ปลอดภัยจริงๆ ปลอดภัยจริงจัง นี่ ดูครับ เรากลับแล้วนะครับ กลับครับ สาม โอ้ย ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับ เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย เอาเฮีย เข้าไปในคำหยาบนะครับ อ่า เฮ้ย อ้อยโตแล้ว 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 อือหือ ตัดอ้อยครับ โอ้โห เอามาปลูกครับ อืม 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 โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ